จังได้ป้ามื้อนี้กินข้าวกับหยังนะ
มื้อนี้กินข้าวแกงหน่อไม้
เอามาได้เอามาได้ใช้แกงหน่อไม้
ลุงน้อยไปหา
น่าน่าน่า น่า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 อ่ะ
อืม
กินอะไร
เออ กินเสยเนาะอันนี้นะ
กินแล้วเหนียวมัน
อ
กินืแล้วที
ม โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะแวะมาคือลุงน้อยนะพี่น้องโดยมื้อนี้ก็แนว <laughs> มีแนวมาให้ลุงน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มีทางแม่ใจดีเพิ่นให้ซื้อหัวอาหารน้องหมาเนาะมาให้ทางลุงน้อยพี่น้องเอ้ย กะ แม่เพิ่นก็ให้ซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องน้องอาตี้ก็บ่ได้ค่อยมาเนาะมีแต่ไปซอยเวียกทางเฮือนผู้วงเพิ่นแล้วก็บ่ได้ เข้ามาเลยทางบ้านพลศิลป์พี่เนาะ มื้อนี้ก็มาก็เลยมีโอกาสมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเด้ จำนวน4ถุงเนาะโดย4ถุง อาหารหมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยมื้อนี้ก็มาคนเดียวเนาะมาคนเดียวคือเก่าพี่น้อง โดยมาแล้วก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็สิไปหาผู้วงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาหาลุงน้อยมื้อนี้ก็จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องไปจังใดก็เดี๋ยวก็เข้าไปหาทางลุงเพิ่นเลยเนาะโดยพี่น้องมาเปิดภาพมากันเนาะ ก่อนอิฐก่อนบล็อกเพิ่นกับพี่น้องเต็มเลยเนาะ ตั้งเสาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย ได้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมาตอนนั้นก็ได้มาจ่ายค่าไฟให้ทางลุงเพิ่นเนาะ โอ้ กระต๊อบกับบรรยากาศดีแห้งมื้อนี้ ห้องน้ำเพิ่น
ตารางเพื่อ
โอ้ พี่น้องเอ้ยพูนเนาะน้องมากะ
น่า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 ชมพนน่า
หน้า <laughs> สื่อก็ทำสื่อคนเนาะ สื่อหน้าเอาละ
เข้ามาเลย
โดย เอาสบายดีเด้อลุงหน่อยเด้อ
สวัสดี
เอาสบายดีป้า เออหนาสั่นแท้
น่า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 เบิ้ง
เอาเขาไปก่อน
น่าชมเบิ้ง
โดย อันนั้นมีบ่ถ้วยน้อยนะ
ฮะ
ลองให้เพิ่นกินดูนะลองให้เพิ่นกินเลย เออเนาะ พี่น้องไอ้ผู้ <laughs> ตัวตุ้ยนี่เนาะแต่ละมื้อนะให้เพิ่นกินหยังนี่ป้า
พระเจ้า
ข้าว
เออกินข้าวเจ้า
เจ้าเขานี้
อืมโห <laughs> หมาเฮาอยู่เฮือนกับสามโตหังว่าเพิ่นมักมีมัดมีหยังหั้นนะจ้อยได้ จ้อย แม่เพิ่นให้ซื้อมา4ถุงเลยเพิ่นว่า ว่าสิซื้อมาแต่หลายมื้อก็บ่มีโอกาสได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย จังได้ป้ามื้อนี้กินข้าวกับหยังนะ
มื้อนี้กินข้าวแกงหน่อไม้
เอามาได้เอามาได้ใช้แกงหน่อไม้
ลุงน้อยไปหา
น่าน่าน่า น่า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 อ่ะ
อืม
กินอะไร
เออ กินเสยเนาะอันนี้นะ
กินแล้วเหนียวมัน
อ
กินืแล้วที
ม
นี่
เออ กินบ่ทันเลยบ่มีน้ำ แค้นมาจัง <laughs> อืมคักอันนี้เนาะ
อ๋อกิน กินแล้วนะ
โอ้หอมเด้น่ะ หอมหอม ตอนกลางคืนนี่เพิ่นนอนในไสนี่
นั่นน่ะก็วันนี้เราคือขึ้นนั่นเทิง
เออขึ้นนอนเทิงก็ได้ดอกสะอาดอยู่เนาะตนโตเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
โอ้พระเจ้าเพิ่นมาเพิ่นล้างหม้อน้องหม้อมาแล้วล้างแผก
เพิ่นนอนเทิง
อืม
สบู่ให้มันได้
อาบน้ำให้บ่
อาบน้ำให้
สะอาดแบบนี้ก็ไคแน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ก็ แต่ว่ามาบางทีก็อยู่ในเปื้อนก็มักเปื้อน อืม
เรายามันก็ยา
อืม เลย มื้อนี้ไปไสมื้อนี้หน่อยบ่ได้ไปไสบ่
บ่ได้ไปทางใดไปหาหน่อไม้ว่านนี่เนาะ
เออได้บ่
ไปกับผู้นี้ได้หน่อไม้ซีนอมาแกง
เออหน่อไม้ออกเนาะฝนตก
เพิ่นพาไปหาได้หน่อไม้ซีนอแกง
อืม เลย
ละล่าแล้วใส่อันนั้น
อืม เสาอิหยังก็ตั้งไว้สิเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ตั้งลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยยังได้ไผใส่คักอยู่บ่
ห้องนั้นเตียห้องนั้น
เอ อ เลยซ้ำสิกินแล้วบัดนี้ซื้อหยังเกาะเพิ่นซื้อหยังเกาะนี่นะ
นั่นน่ะ
นาน่าโอ้ <laughs> น้องนาน่า
ป้าจะซื้อให้
อ๋อป้าโมตั้งชื่อให้บ่
อันนี้แหละ
เออ
ก็เพิ่นแหละเอามาเลี้ยงนี่ก็
เลย
เปลี่ยนเป็นงัวห่อหนึ่ง
แบบแลกเปลี่ยนได้อยู่ลาวเราเนาะใครแต่เพิ่นรู้แล้วนี่
แม่น
อืม กินพี่น้องกินคักเลย แค้นบ่จักนะ แค้นแล้วบ่มีน้ำให้กินนำ
โอ้มันก็แล่นไปกินพุ่นละน้ำ
อืม
กินเอง
โดยแต่ละมื้อนี่ป้ากินยาหยังเจ้าแต่ละมื้อ
บ่ได้กินยาเลยเดี๋ยว
ไม่ได้กินยาเช้า
โอ้เดี๋ยวนี้เซากินแล้ว
เช้ากิน
อืม มีแต่ว่ากินข้าวหลายๆจั่งตุ้ย
ก็กิน
<laughs> เออกินอยู่บ่ข้าวกะ
กินก็บ่ กิน
เออ น้องหม่อมเพิ่นมาอยู่บ่
มาเมื่อเชิญเนี่ยมา
มาเชื่อ
อืมบ่ค่อยเห็นเพิ่นอืม
กับมือลงมา
มาหลิ้นมานั่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเรียนเหรอหรือว่าปิดเทอมแล้วบ่
ปิดแล้ว
เออปิดเทอมแล้ว เดือนหก ป้าเบิดเลยพี่น้องแป๊บเดียว ไปกินน้ำไป
ไปแล้วมันแล่นไปกินเอง
อืม
น่ะแค่
น่ะน่ะ
เออ
ไปเอาไม่น่ามึงเอาไว้
แค่นเด้ค่ะมันอันนั้นเด้ถึงแท้ต้องมีน้ำ
ว่าพระน้ำให้มันกินไป
<laughs> มา
เอาน้ำพระนี่มาใส่
บ่เป็นหยังดอกไปกินเองก็ได้เนาะ
อ๋อ มันแล่นไปกินเองนะผม
อืม
มันก็หูมันแล่นไปกิน
สี่ถุงมีอะไรถุงละแสนปลายพู้นใดนี่นะ
ว้า
โดยถ้าว่าให้ซื้อเองก็ซุสิบ่มีเงินซื้อเนาะลุงน้อยเนาะ
บ่มีเงินชื่อแล้วหน่อย
โดยก็ปะไว้อยู่สูงอยู่เทิงพู้นแหละย้านว่า
ไปเทิงก็ได้เทิงเงินไปตู้
หมาใหญ่คาบไปแล้วเด้อเนาะ
เลย
<laughs> เพื่อสิได้พี่น้องไอ้ธงเดียวก็ แถวในมื้อน่ะเด้มาว่าสิซื้อมาแล้วบ่มี
แพงเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอามาขายแบบว่า ในบ้านนี่ก็บ่ได้มีหั้นนะ บ่มีคนซื้อมันแพง อืม นอนมาหน่อย จะมีตัวเดียวนี่บ่เรื่องสองวะ
บ่ตัวเด็กตัวใหญ่ตัวนึงไม่ได้นอนอยู่
เออตัวใหญ่กินบ่ตัวใหญ่
โอ้ก็เห็นกินนั่นแหละตัวนี้
<laughs> ตัวใหญ่ก็กิน
มันยังนอน
ตะนางนี่ก็อันเอามาแต่พุ่นบ่หรือว่าอยู่นี่
แม่นเอามาแต่เฮือนอยู่ได้บ่ได้ดุงคำบ่แล้ว
อ๋อ ก็ว่าอยู่นี่
โน่
<laughs> แม่เพิ่นพูดเลยพี่น้องนั่งอยู่
มันบ่ได้ไปกินน้ำ
แล้วก็มันไปเองมันดอแหล่งกิน
โดย
กินแล้วก็ปี
คือว่ากินนี่เห็นสร้างไผ่เพิ่นเข้ามาบ่มาเฮือนเจ้าบ่
เขาก็เตอมาถ่ายอยู่พุ่นถ่ายเอาคอมเตอร์อันนี้
เห็นเพิ่นสวนทางกันมากินนี่
แม่สุดท้ายแล้วก็งูมือ
โดย ว่าช่วงหลังๆอะไรพี่น้องเนาะมากับป้าเบิดมันตั้งแต่เช้าจน11โมง12โมงถ่ายบ่ได้เนาะ
โดย
อันนี้ก็ไปซื้อแม่มใส่จังสิได้ส่ำใดแหละลองเบิ่งว่ะ กินเนาะใหญ่ตุ้ยแล้วนี่กินข้าวต้มแห้งตุ้ยคักเนี่ยเพิ่นนางพี่น้องเอ้ย
นะเอ้ยนะเอ้ย
<laughs> ซื้อก็ซ้ำซื้อคนโห
นะ นะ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 มานี่มานี่มามามาพี่มาพี่
<laughs>
นะเอ้ย
ตั้งซื้อมาซ้ำซื้อคนพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้
เฮ้ ว่าจอนะนะ
<laughs> โดย ซุมื้อนี้แบบเมื่อยอยู่บ่ป้าอยู่ยามเว้นนี่ก็เมื่อยอยู่บ่ หรือว่าไข้แล้ว
บอกไม่เจ็บทางนี้
เมื่อย อยู่กังวล
แต่ว่ารู้สึกเมื่อยอยู่เนาะ เพราะว่าช่วง เมื่อยก็พักผ่อนหั้นแหละ <laughs> กินข้าว
เออ
พี่ที่ค่อยและอยู่หน้า
กินน้ำ
กินข้าว
มาเพิ่นอาบเพิ่นก็กินข้าว
เพราะว่ามันก็เนาะอันจั่งใดแหละ เอาไปกวดอันแต่เก่านะเพิ่นว่าเป็นหยังแท้ซะแต่เก่าเบาหวานบ่
เบาหวานก็ยัง
ตั้งชุก
ตั้งทรง
เออ
หรือว่าตั้งทรงนี่จ่อยเด้เนาะเหมือนตั้งทรงอ้วนเด้ <laughs> คนจ่อย เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่นำเจ้าของใครดอกสะอาดแบบนี้เนาะน้องหม่อมเพิ่นก็มักอาบน้ำให้ซ้ำ
โอ้ยอาบ
มักหยอกอยู่บ่อันนี้นะ
ทุกชั่วโมงเลย
หยอก
มากะ เอาขนมมากินแล้วเจ้ากะ
<laughs> โดยมักหยอกคือคนเลยนี่ มันแบบมักอยู่เปื้อนก็มักอยู่นะ หมาเฮาน่ะมันมีมัดอยู่เฮือนน่ะ
เกี่ยว
มันบ่ได้ไปเขาสั่ง
โดย
อยู่ละล่ะมันก็สิบ่
แม่นแล้ว
เฮาคนมากลางคืนก็เฮา
เสาก็ตั้งเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิได้เฮือนแล้วลุงน้อยนี่จักห้องน้อยเฮือนเจ้าน่ะ
น้อย สามห้องสองห้องสามห้อง
อ๋อ สามห้องบ่
สามห้อง
แม่
อ๋อเฮือนสามห้อง
ทางหน้าช่อง
โดยจักต้นก็ต้นเสาเจ้าน่ะ
15ต้น
อ๋อ15ต้น เฮือนสามห้องพี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะเออคักแล้วเนาะ
ทางหน้าสองต้นสองห้อง
โดย <laughs> สิได้เฮือนงามแล้วบัดนี้ เสาก็ดีเด้เสาสั่งในไสเสาสั่งนำในบ้านนี่บ่
บ่ได้อันเสาแสนสั่งมาแต่พุทธ
อืมเอื้อยแสงบ่เพิ่นเฮ็ดบ่
แต่ ลักหก ไปแสงเอามาแม่นเพิ่นมีแต่งกเช่าใดบ่ได้เฮ็ด
อืม อ๋อทางเอื้อย
กับย่อขึ้น
มีแต่งบเสาแล้วก็ย่อเสาตั้งเสา
โดย โดย
ก็ก้อนอิฐนี่ก็ทางไผไอ้เสียง
บ่แสน
บ่แสน
โดย
อ๋อคิดว่าไอ้เสียงเพิ่น โดย ได้หลายเติบมาเนาะเท่าใดเกาะจักร้อยก้อนเกาะ
1,500ก้อน
1,500ก้อน
เล็กกับ 35เซนกับเล็ก6นี่
อ้อหลายแท้ อืม
40เซนแล้ว
โดย
เฮ้ยมันก็ไปกินน้ำจอเลย
ไปกินเอง <laughs> โดยน้ำใช้อิหยังก็สูบเอาบ่
น้ำในถ้วยเนาะ โดยชุบเนาะเจ็บช่วงนี่ชุบมาเจ็บนี่บ่ได้ชุบมัน
อ๋อ แม่นแล้วมันอันนั้นเนาะเพราะว่าเผื่อน้ำสิได้
เจ็บ เจ็บข้าง แม่น
เผื่อสิได้น้ำติ
คอยโยบมันนั่นว่า
อืม ใครแต่ว่าเนาะตะสูงๆกว่านี้เฮาว่าคักอยู่ได้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดสูงหน่อยหนึ่งพี่น้องมันก็โยบลงมา
บ่แต่สนี้ก็พ้นหน้าผ้าเปียกเลย
เออมันกระเทินเด้
เปียก
แต่มันก็เย็นเนาะ
เปียกอยู่
เอาทอกว่ามันกินบ่หมด
นั่งในตารางพี่น้องเอ้ย อืม
กระโทษข่อยว่า
แบบว่าพอดีเราอยู่แบบนี้เนาะ
เออ
ถ้าว่าสูงสูงหน่อยหนึ่งก็
ลงบ่ได้เย็นลม
อยู่ทางอันนั้นเพราะว่าแบบมันลมหลายหั้นนะไปได้กระต๊อบน้อยๆนี่นะ
ไปคือกันเลย
แม่น ต่ำส่ำนี้ก็พอดีเย็นเนาะนอนเย็นในตาราง กินแกงหน่อไม้พี่น้องทางป่าเพิ่นนี่
กินแกงหน่อไม้กินก็บ่แซ่บคือว่า
<laughs> เลย แบบกินข้าวบ่แซ่บบ่
จักเป็นอะไร
เลยน้องน้อยไปตลาดอิหยังก็ซื้อก็ได้อิหยังอันนั้นเพิ่นว่ากินข้าวแซ่บนะแต่เก่านะ13,000กีบเป็นเม็ดสีดำไข่ออกมาเลย วิตามินอิหยังนี่แหละ อันจักเพิ่นเอิ้นอิหยังนะ กินข้าวแซ่บมันมีรูปบางไม้อิหยังหลายๆเด้เด็กน้อยกินก็ได้ครับเฮาว่าสิซื้อมากินอยู่ กินข้าวบ่แซ่บคือกัน ซื้อมากินก็ได้เพิ่นว่ากินข้าวแซ่บว่ะ
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่เพราะว่าเราเป็นอันนี้เนาะเรากินหลายหั้นนะกินยาหลาย
กินยาหลาย
กินหลายก็บ่ดีเดะ
เก็บแห้ง
กินยาหลายแล้วเวลาไปหาหมอแล้วเพิ่นสิถามว่ากินยาอิหยังมาหั้นนะ
อืม
ยาเราผสมในโตเราหลายมันบ่ดี
ว่าเนื้อมันจะ
หลายบ่อันนั้นนะถุงหนึ่งมื้อนึงเนาะ
ไปเปิด
โอ้เต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ เพิ่นก็ผสมหลายอย่างอะเนาะ มีอิหยังไข่อ้าพู้ส่วนผสมของเพิ่นเนาะไข่แล้วก็อิหยังซี้นนม ถั่วเหลืองข้าวเออคักอะเลย มีรูปหมาพร้อม <laughs> ในบ้านนี่บ่ได้ขายลุงน้อยในบ้านบ่มี
แพงเนาะทุ่งเชียนปลายเนาะ
แม่นถุงใหญ่
ชื่ออยู่ใช่ ชื่ออยู่ใช่
อ้ายเราไปซื้ออยู่ในเมืองพู้น
เออ
แถวนี้เพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า แบบว่าบ่มีผู้ซื้อหั้นนะเอามากะว่ามันแพงเด้เพิ่นก็บ่ซื้อแล้วเนาะ อืม
อืม
นี่ก็เลยได้มาพี่น้องก็เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ เฮาก็ว่าสิซื้อมาตั้งแต่ช่วงมาอันเบิ่งไพ่หั้นแหละ มาแล้วมาเบิ่งบ่มีก็เลยมา <laughs> มื้อนั้นก็ถ่ายคลิปเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางสร้างไพ่เพิ่นก็พาได้เงินเนาะ ว่ามื้อหน้าก็บ่ได้ว่า <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ไปอันนั้นนำโครงการเพิ่นคือกันหั้นนะ เพิ่นก็พาเอาเงิน อันอยู่ทางเรือนนี่ดอกหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำดอกหนึ่งแม่นบ่
แม่น ได้เฮ็ดหมด
ห้องน้ำเนี่ยเปิดอยู่บ่กลางคืนปิดบ่
เปิดและเวลาถ่ายนักถ่ายเบา
อืม
เฉพาะก็คือจะมอดไว้นอน
เพราะว่า มีไผก็สบายแล้วเนาะเวลาเฮ็ดเรือนหั้นนะ
ได้ แม่น
เออ
แบบว่าเรามีงบเข้ามาก็เพิ่นตัดเหล็กตัดหยัง
อืมแม่น
ถ้าไปต่อนำหมู่ก็ได้เสียเงินให้เขาอีกได้เนาะ
แม่นแล้ว
เสีย
เพราะว่าเราเฮ็ดเรือนนี่แฮ่งใช้ไผหลายหั้นนะ
โดย
ไผก็บ่อยากให้ต่อพี่น้องเอ้ย แถวเรือนใกล้นี่เพิ่นก็มีบ่ไผ
มีเพิ่นก็ต่อเอาเขาเองเพิ่น
ซึ่งเรือนเจ้าก็มีแต่เรือนน้องเมย์แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs> ซึ่งมาเลยพี่น้องใกล้อยู่
โดย
ทางหลังนี่ก็บ่มีเรือนคนอยู่ไกล
เย็นแถวนี้จักหน่อยเขาก็ออกมาอยู่
อืม
น้อยไปหาพ่อบ้าน เพิ่นมาว่า
อืม
เพิ่นว่าเอาไปยังอยู่ที่อยู่บ้านดงละคำมันมาแล้วว่า อย่างนั้นไปแจ้งเพิ่นแล้วเอาใบยังอยู่มาแล้วก็
อ๋อ
มาขึ้นชำนกโคตัวเลขอยู่พี่แล้วว่าอยู่พี่เลยแล้วว่า
อ๋อ แบบว่าเพิ่นให้เพิ่นพ่อบ้านนะให้เจ้ายกย้ายมาพี่
เอาใบ
เพราะว่าตำรวจ
ยังอยู่ที่อยู่ บ้านดงละคำมันจะอยู่คุมื้อนะบางน้อยอยู่ให้เพิ่นเฮ็ดให้
อ๋อ อืม
อันนั้นว่าจะล่มกับบ่าวเขาไม่มีเขามีมา
มันก็เฮ็ดได้สิยากอิหยังเนาะเจ้าก็เฮ็ดโลดมันบ่ยากดอก มีแต่ไปน่ะไปเว้านำเพิ่นอยู่พุ่นแล้วก็แล้วได้เราก็เว้ามาพี่
เฮ็ดแล้วมันยังบ่ได้อันนี้นี่ บ่มีเงินหมดเงิน
เออเราก็เว้านำเพิ่นบ่เป็นหยังดอกอันนั้นน่ะมันบ่จ่ายหลายดอกเราก็เว้าว่าเราบ่มีเพิ่นก็รู้อยู่ดอก
โดย บ่มีเงินเพิ่นเอาไป
มีแต่เว้าว่าไปเว้านำเพิ่นโลดพ่อบ้านน่ะเว้าก็เว้าว่า
เฮ็ดใบวิทยุมาแล้วเสนอเพิ่นอยู่นี้
เออ
เพิ่นมีจดชื่อไว้ชื่อเดี๋ยวนี้สมเสด็จ
อืม
ลูกค่อยแล้วเขาน้ำป้านั่น ต่างหาก มาอยู่นำลูกข้อยก็
เว้าโลดแหละ ไปแล้วก็เว้านำเพิ่นก็เว้าถ้าว่าเพิ่นสิให้ย้ายมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่าอยากเพิ่นอยากได้เงินเราก็เว้าว่าบ่มี
บ่ก็บ่ได้ บ่แม่นนี่เพิ่นว่าเป็นเวียกเป็นงานลมเป็นไผตายหรือว่าเป็นเวียกการว่า
อื ม อืม
เวียกการบ้านเมืองได้เก็บเพิ่นว่าหั่นนะ
อืมเจ้าก็ไปก็เรียกว่าไปครอบเพิ่นแล้วแม่นบ่อันนี้ครอบแล้ว
มาเช้านี่ง่อยก็ขอบพ่อบ้านแล้ว
เออครอบแล้วถึกแท้ตั้งตอนแรกเลย
ยังบ่ได้เงิน
แบบ
ครอบแล้วจดแล้ว
ครอบมาแบบตั้งแต่เราซื้อดินได้ว่าหยังหั้นนะ เราก็ไปครอบโลดแหล้ว
เพิ่นค่าสงกรานต์ตอนนั้นไปตอนนั้นก็ค่าสงกรานต์แน่
อืม เพราะว่าเวลาเราเป็นนั่นเป็นนี่มาสิสะดวกเด้
แม่นเลยเป็นยัง
เราต้องไปครอบก่อนแบบว่าเราสิเฮ็ดเรือนอิหยังแล้วเนาะมันก็โดน
โดย อันเพิ่นว่ามีแต่เอาใบยืนที่อยู่บ้านดงคำหั่นเช่นจุโน่นมายื่นคอยนี้
อืม
แต่ก็ใบนะจัง เฮ็ดใหม่อันนี้มันใช้บ่ได้แล้วใบอันมีอยู่ใบตัวเก่า
เจ้าก็ย้ายมาพี่เลยบัดนี้เนาะ
โดย
แบบว่าอยู่พ้นซิมพี่น้องอันนี้ อยู่บ้านดงนาคำใกล้กันเท่าใดเนาะไกลบรรทัดไปอีกบัดเฮามีเวียกมีหยังผัดยากเพื่อสิไปฮอด
ตะกี้คือบ่เฮ็ดโอ้โหย้อนทุกข์ย้อนยากเป็นแล้วไป พาลูกเหาะไปวันนั้นเหาะไปวันนี้ไปรับจ้างปักชันเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ค่อยว่า
อืม
เฮ็ดนาก็บ่คุ้มกินเออบ่ว่าไผแล้วคันว่าแนวนั้นว่าแนวนั้นนะ
อืม
ไปรับจ้าง
ก็ครอบเพิ่นแล้วก็คงสิบ่เป็นหยังดอกเนาะบัดเฮามีเงินจังนั้นจังว่ากันไหม
โอ้ย
อืม มาอยู่นี่ก็โอ้หลายเดือนแล้วเนาะ
แม่นแต่ ก่อนเดือนหาพู้น
เดี๋ยวนี้ก็เดือน6แล้ว
แม่น
เดือน6เดือน7แล้ว
เดือนหกหอนจนว่า
เดือน6ลาว เดือน7สกลบ่เพิ่นว่า <laughs> โดย
อืม
เดือนหกหอนเลย
ฝนตกอยู่แต่ว่าแบบอากาศอบอ้าวเนาะบ่คือแต่เก่าเลย
โดย
ถ้าว่ายามนี้นี่ฝนตกหน่อไม้เกิดแล้วหน่อไม้หลายลายแล้วซุมื้อนี้เนาะเดือน6นี่ มันบ่คือกันพี่น้องฝนฟ้าใหม่เลย
แดดจนว่าอยู่ก็บ่ได้
โดย อืม อันนี้ก็จะเป็น เงินทางแม่ใจดีเด้อลุงน้อยเด้อ
โดย
เพิ่นก็เคยอ้ายเฮาเคยซื้อมาให้เจ้าอยู่บ่
เขาก็เห็นมื้อนี้แหละ
อ๋อคิดว่าอันนั้นชุดก่อนเพราะว่ายันว่าเพิ่นบอกเจ้าแล้วโดย แม่ใจดี
มีแต่บอกเพิ่นว่าลืมเพิ่นว่าบ่แม่นลืมบ่มีบ่อนเขาบ่ได้เอามาขายเพิ่นบอกแต่เฮิงแล้ว
โดย อ๋อเพิ่นบอกเฮานี่แหละแล้วก็อ้ายเฮาน่ะพาไปเวียกเลยให้เฮามาให้ต่อ
โดย
เพิ่นก็ให้เป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพิ่นหั้นแหละเพิ่นก็มักหมาแม่เพิ่นนะแบบเพิ่นก็เคยซื้อให้น้องหมาเฮาอยู่
โดย
โดย อาจจะเป็นอันนะคนเดียวกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสี่ธงลุงหน่อยเนาะแม่ใจดีเพิ่นโดย
ไปอย่างน้อยขอบคุญขอบคุณเด้อแม่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศ ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืน เด้อแม่เด้อคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนอนหลับก็ได้หมื่นตื่นได้เงินแสน เออสาธุ
สาธุโดย <laughs> ก็เมียนให้หมากินนั่นแหละหน่อยไปเมียนอยู่เทิงเนาะเดี๋ยวมาใหญ่มาผัดคาบไปเห็นอะไร <laughs> อืมโอ้พี่น้องเนาะนอนเป็นตาสร้างคักแท้อันนี้
โดย แม่ เออไว้เทิงแล้วพุ่นละ นอนแล้วกินอิ่ม
ว่าติโต
นอนนะ
อืมลืมเลยสื่อหยังเกาะ
นาน่า
นาน่า
<laughs>
อืมสามสื่อคนเนาะ
นาน่ามันก็ไปแล้วแหละนาน่านาน่ามาเออ
นาน่า <laughs> นอนแน่นลังกะซีพี่น้องสู้สิเย็นคักอันนี้ ว่า
นาน่าชังชีเฮือนเก่าและมั่ง
เพิ่นบ่อยากบ่กวนเนาะ
บ่ประกวนแล้วมันย่านเนี่ยมันย่านคอยได้คอยหาย
มาแบบอัน มาแถวเฮือนนะแบบว่าป้ากวนแท้ๆ แบบคนมาเฮือนใกล้นะ
สังกะสีอันเฮือนเก่าพุ่นแล้วแต่อยู่ตรงละค่ำพุ่นแล้วนะ
อืม โดยเพิ่นสะอาดพี่น้องเอ้ย
เออหักชาไว้หน่อยก็ยังคือเก่ามุงห้องน้ำนั้นกลับมาไว้นี้
<laughs> โดย อืม จั่งใดก็เซาไวๆเนาะเป็นหยังก็ทางป้าเพิ่นก็ได้
โดย
โดย
<laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแต่ละมื้อก็ เฮ็ดจั่งใดแหละ
เมื่อย
ให้ได้พักผ่อนหั้นแหละเนาะเป็นแล้วกินยา กินหลายก็บ่ดีเลยเนาะแฮ่งสินั่นแฮ่งเมื่อย
กินยาอะไรก็เมื่อย
ได้ไปแห้ง
ยังอยู่ยามาแต่โรงหมอน่ะ
อืม
เอาบ่ได้กิน
มันเพิ่นว่ายากินเลย
อืมโดย มันกินหลายเพิ่นเมื่อยติ เรากินหลายก็บ่ดียาก็มันเป็นผกเป็นนั่นเดะ
แม่นแล้ว
เนาะ โดย เอาบัดนี้ก็ลุงน้อยเอ้ยสิเมื่อก่อนสวยเลยสิพาไปเวียกต่อเนาะ
โดย ได้
โดยเอาสบายดีป้า
สบายด
โดยสีบายดีเด้อลุงน้อย
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยบัดนี้กันเนาะ มาให้ลุงน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิไปทางเฮือนผู้วงพู้นแหละเนาะก็สิไปหาซอยเพิ่นว่ามีหยังเฮ็ดแหน่มื้อนี้ก็มีอยู่ดอกคนบล็อกก้อยปูนคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะโดยเดี๋ยวจากคลิปนี้เนาะน้องอาร์ตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งแม่ใจดีเพิ่นที่ว่าซื้อหัวอาหารให้น้องหมาลุงน้อยเพิ่นเนาะโดยให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นโดยแม่ให้มาส่ำนี้ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงโดยเอาคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี